รถมือหนึ่ง
ครับ
ป้ายแดง
ครับ
ออปชั่นเยอะๆผ่อนแค่
ครับ
6,000 กว่าบาท
พี่คิดว่ามันจะมีไหมอ่ะรถมือหนึ่งป้ายแดงผ่อน6,000กว่าบาท แบบออปชั่นเยอะๆอย่างเงี้ยครับไว้ใช้งานพอมีไหมครับ
รถมือหนึ่งป้ายแดง ออปชั่นเยอะๆผ่อนแค่
ครับ
6,000 กว่าบาท
ครับ
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
ครับ
คิดว่ามีไหมอ่ะ
นั่นแหละพี่ว่ามีไหมครับ
เอาอย่างงี้ มาดูคันนี้ดีกว่า
ครับ
มาดูคันนี้เลย ตัวนี้นะตัวนี้เป็นตัว extender หน้าใหม่ตัวเตี้ยเนาะเป็นตัวแคป
ครับ
นะ ตัวนี้เนี่ยผมว่าให้ออปชั่นมาเยอะมากแล้วที่สำคัญนะคุณไม่ต้องไปผ่อนเยอะ สภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทพอ
6,000กว่าบาท
ใช่
โอ้
ใช้เงินดาวน์ไม่ต้องถึงแสนผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทมีที่ไหน ส่วนเรื่องออปชั่นใช่ไหมเมื่อกี้คือโจทย์ว่า
ครับ
อยากได้ออปชั่นเยอะๆเอาอย่างนี้ ตัวนี้เป็นตัวใหม่เพิ่งเปิดตัวมาได้แค่เดือนเดียว
ครับ
นะ ดูโลโก้ดูกระจังหน้าที่ไหนอะตัวเริ่มต้นให้มากระจังหน้าโครเมียมขนาดนี้ไม่มีแล้ว
อืม
ถูกปะ ไฟหน้านะมาดูไฟหน้าตัวเนี้ยมี daytime running light มาให้ daytime running light มาให้เป็น full LED
อืม
เนาะเป็นไฟเลี้ยวเส้นยาวเลย ไฟเลี้ยวเส้นยาวเลยไฟโปรเจคเตอร์ด้านล่าง
งวด6,000กว่าบาทได้ไฟ daytime ด้วย
เฮ้ยไม่แค่ daytime นะเว้ย
ยังไงครับ
ตัวเนี้ยมีเซ็นเซอร์เปิดปิดไฟอัตโนมัติมีที่ไหนให้มา
จริงนะ
ถูกปะ
6,000กว่าบาทจริงไหมนี่
จริงดิไม่ต้องไปดาวเป็นแสนดาวแค่หลักหมื่น
โอ้
เฮ้ยผ่อน 6,000 กว่าบาท
พี่โม้หรือเปล่า
ตัวนี้ 549,000 บาท ยังไม่หักส่วนลด ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทอันนี้เรื่องจริง มีเซ็นเซอร์เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้
อืมครับ
ออกที่สว่างปุ๊บไฟ daytime running light เปิดเข้าที่มืดปั๊บ ไฟหน้าเปิดให้อัตโนมัติ
เป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้วย
ไฟโปรเจคเตอร์ด้วย แล้วดูดีไซน์ขนาดนี้รถออกมายังไม่ถึงเดือนมีส่วนลดให้ นะ
ครับ
ราคา 540,000 ไม่หักส่วนลดหักส่วนลดแล้วเหลือประมาณ4ปลายๆอะ
ครับ
ถูกปะผ่อน 6,000 กว่าบาทเอ็ม
ครับ
เฮ้ยมีที่ไหนให้ขนาดนี้วะดูโครเมียมหน้าตาค่อนข้างดุเลยนะ มาดูต่อไป สวยปะ ไม่รู้อะไรเรื่องสวยไม่สวยไปดูเอาเองแต่ผมบอกได้เลยว่าออปชั่นแม่งจัดมาเด็ดอะ
ครับ
นี่ ล้อเป็นล้อกระทะก็จริงแต่มีฝาครอบมาให้ ไฟเลี้ยวด้านข้างเป็น LED เฮ้ย จัดเต็มอ่ะผมบอกเลย เครื่องยนต์เป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบ นะ161แรงม้า161แรงม้าถือว่าแรงเอาเรื่องนะแล้วที่สำคัญโจทย์ต่อไปคืออะไร
ขนได้เยอะๆขนของได้เยอะ
ใหญ่ที่สุดในกระบะเมืองไทยแล้วผมบอกให้เลย
ๆจริงอะครับผมว่าความยาวมัน
กว้างปะ
ยาวจริงอะครับ
เออลึกด้วย
ทั้งยาวทั้งใหญ่
มาดูลึกปะ
ลึกมากเลยครับ
ถ้าตัวนี้เล็กนะผมบอกเลยว่า ไม่มีที่ไหนใหญ่แล้วเพราะตัวเนี้ยมิติใหญ่ที่สุดแล้ว นะครับ
ครับ
แล้วมาดูออปชั่นภายใน เนี่ยดูเลย
อันนี้เปิดได้ไหมครับ
เปิดได้ดิ นี่แคปเปิดได้เป็นไงอะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทมาให้กระจกข้างปรับไฟฟ้าปรับขึ้นลงไฟฟ้า เป็นเกียร์6 speed
เกียร์6 speed ด้วย
เนาะ เกียร์6 speed มีมาให้ เฮ้ยโคตรเจ๋งผมว่าโคตรเจ๋ง
มีโหมด power ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่โหมดการขับขี่มีโหมด power normal เนาะ
ครับ
แล้วก็ eco mode มีโหมด3โหมด
มีให้เลือกด้วย
ใช่มีให้เลือกด้วย
โคตรเจ๋งอะพี่
ใช่ไหม เฮ้ยออปชั่นก็ไม่ได้ด้อยนะระบบความปลอดภัยก็มีมาให้ครบตัวเริ่มต้น 500,000 อะตีไปถ้วนๆ 500,000 บาทไปดูได้เลยมือหนึ่งป้ายแดงซื้อที่ไหนได้
ไม่มีแล้วครับ
ถูกป่ะ
ครับ
ได้รุ่น cab open cab กระบะอย่างใหญ่เลยไฟหน้าไฟท้ายเป็น LED เป็นโปรเจคเตอร์มาให้มีไฟ Daytime Running Light มาให้กระจังหน้าโครเมียมดูดิเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติโคตรเจ๋งผมบอกเลย ไป
ไปทำสัญญาเลยใช่ไหมพี่
จองดีกว่ารออะไรอะ